ดิบแป้งห่อนึ่ง พริกแห้ง หอมเทียม หอมแดง จะไคร้ ขมิ้น ข่า รากผักชี มีกะปิ มีเกลือ เดี๋ยวเราตำรวมกัน ตำ จะไคร้หั่น ใส่ลงไป เกลือ ใส่ลงไป ข่า ขมิ้น หั่น ใส่ไป ตำ ตำเข้าไป ใส่ลงไป รากผักชี ใส่ลงไป ตามต่อ หอมแดง ใส่ไป สุดท้ายละ ตาม แล้วก็กะปิใส่ประมาณนี้ ใส่ไป ตาม นี่ ละเอียดประมาณนี้ เหนียวเหนียว นี่ แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ ไปคลุกกับไก่ ประมาณนี้ คือผักแค ที่มาของห่อนึ่งไข่ปลาใส่หาใส่ เดี๋ยวเราจะหั่น แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ โอเค หั่นประมาณนี้ ประมาณนี้ หั่นประมาณนี้ สำหรับผัก ขยำเอาครับ ขยำให้มันเป็นตินเล็กน้อยๆ จะได้นวดเป็นในตัวตัว มันจะได้นุ่มๆ อันนี้ผักชีใบเลื่อย หั่นเหมือนกัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน ได้ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวใส่รวมกัน ขยำกับไก่ พริกที่ตำไว้ ใส่ลงไปในไก่ อ่ะ เสร็จแล้วขยำ คลุกเคล้าให้ทั่ว ได้ขยำได้ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงรสนะครับ มีแต่พริก ที่เราตำ ที่มีเกลือเล็กน้อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องปรุงรสนิดหน่อย ปรุงรสดี ใส่ประมาณ
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนชา
เออเพื่อ เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้า
ใส่อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง ใส่ลงไปเลย อ่า ประมาณนี้ อีกน้อยนึงก็ได้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ขยำ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ผัก ที่เราขยำไว้ ใส่ลงไป
ตรงเส้นเลยก็
ใส่ลงไป ขยำต่อไป
ใส่หมดห่อเลยครับป้าลง
โอเค แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ตัดตัดสั้นๆ ขยำ ใส่เข้าไป มีอะไรใส่ใส่เข้าไป เพราะสูตรของเราไขมาใส่หาใส่ เดี๋ยวมันเข้ากันหมด ดู
หยุดเลย มันเส้นหนึ่งก่อน
ฮะ
หน่อยเลย
ถ้านิ่มแล้วก็มาใส่เลย
พอยัง
นี่เรามาห่อกันใบตองสองชั้น แล้วก็ใส่ใบยอ หรือใบบะตะเสือ ใส่ไก่ วุ้นเส้นผักใส่ลงไป
เฮ้
เอ๊ะ
ได้ยินว่าการผ่าตัดของเคลลี่เป็นไปด้วยดี ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ฉันระวังมากเกินไปหน่อย ฉันน่าจะเห็นด้วยกับแฮเวิร์ดให้ระวัง
เสร็จแล้ว
ไม่เรื่องนั้นไม่จำเป็น มันเป็นการผ่าตัดที่เสี่ยง
เอาลูกโดดใส่ลงไป
อาจส่งผลอีกทางได้ง่าย
เม็ดสองเม็ด แล้วแต่ แล้วก็ห่อ
รู้ไหมเมื่อวานฉัน ฉันย้ายออกจากบ้าน ฉันบอกลาลูกชาย ฉันคิดถึงเขาตลอดทั้งวันเลย สงสัยว่าฉันทำถูกไหม ว่าเขาจะโอเคไหม
เสื้อ น้องไปก่อน
ฉันคิดว่าความรู้สึกนั้นบดบังความคิดของฉัน
ๆคุณไม่ได้คิดผิดเรื่องผมกับเด็กที่เป็นลูคีเมีย ทุกครั้งที่ผมเห็นแบบนั้น ผมจะคิดถึงลูก
เรียบร้อยค่ะ
ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า
เขา
เราจะทำให้มันสุกยังไง นึ่ง นึ่งครับนึ่ง นึ่งแล้ว จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง หรือ สี่สิบห้า นาทีนับตั้งแต่ไอมันออกตรงนี้ เราก็จะจับเวลาไปประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่โดยรวมทั้งหมดแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็คือให้ฐานวอดก่อนเลย เดี๋ยวเรามากินกันครับผม ข้างในเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติว่าเป็นอย่างไร ชิมก่อน โอ้ลำขนาด สุดยอด สุดยอดบักกล้วยเต้